บางตนยังผูกพันกับครรภ์ บางตนยังโกรธที่ถูกลืม และทุกตนยังไม่จากไปไหน แค่รอให้คุณได้กลิ่นเธอในค่ำคืนหนึ่ง ตำนานผีฉมบ วิญญาณเร่ร่อนผู้หิวกลิ่นคาวเลือด ผีฉมบเป็นผีเฮี้ยนชนิดหนึ่งที่คนโบราณเชื่อว่า เป็นวิญญาณของคนตายผิดธรรมชาติ ตายโหง ตายห่า ตายขณะตั้งครรภ์หรือตายเพราะความอาฆาต คำว่าฉมบสื่อถึงความฉุนแรงหรือกลิ่นเหม็นเน่าหนัก จึงเชื่อกันว่าผีฉมบจะมาพร้อมกลิ่นเหม็นเน่าเฉพาะตัว บางพื้นที่ว่าเหมือนซากศพ บางที่ว่ากลิ่นคาวเลือดแรงจัด ลักษณะของผีฉมบ ผีเพศหญิง เส้นผมยาวรุงรัง ตัวสูงเกินปกติ ขนาดขายาวผิดสัดส่วน ผิวซีด มีน้ำเหลืองไหลตามข้อพับ มีเสียงร้องครางต่ำคล้ายเสียงคนเจ็บ มาพร้อมกลิ่นแรงฉุนเฉียว ที่ลอยมาก่อนเห็นตัว ปรากฏในเวลากลางคืน โดยเฉพาะคืนเดือนมืดหรือฝนตก ผีฉมบไม่ใช่แค่ผีเฮี้ยน แต่คือเงาแห่งความตายที่ยังมีเงื่อนไข บางตนยังผูกพันกับครรภ์ บางตนยังโกรธที่ถูกลืม และทุกตนยังไม่จากไปไหน แค่รอให้คุณได้กลิ่นเธอในค่ำคืนหนึ่ง คุณเคยได้ยินเรื่องราวของผีฉมบกันหรือไม่ เอามาแชร์กันได้เลยนะครับ